ครับผมหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะมา test ดูนะครับว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นจักรยานแม่บ้านนะครับ มอเตอร์ 350 วัตต์นะครับ 48 โวลต์ เปลี่ยนเป็นแบตลิเธี่ยม 15 แอมป์นะครับ 48 โวลต์ 15 แอมป์ โดยวางที่ถาดเดิม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะแรงไหม ไปกันเลย อันนี้ก็ความเร็วก็ค่อยๆขึ้นนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักผมก็ประมาณ 65 แล้วก็มีกล่องเครื่องมืออีกนะครับ หนักประมาณ 6-7 โลนะครับ นี่ก็ความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าแรงบิดจะดี ดีกว่าเดิม ดีกว่าแบตตะกั่วตัวเดิมนะครับ นี่ก็โอ้วิ่งไปถึง 40 เลยนะครับ 41 นู่น เร็วมากนะครับ ก็กำลังดีขับรอบบ้านขับไปซื้อของก็เหมาะนะครับ ความเร็วใช้ได้เลย